สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะควีนกับน้องกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick a Card กันนะคะขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
My good, bad, and ugly, more than ID. I want a life story, kinda something like that Shakespeare would have wrote. Yeah.
คุณจะได้แฟนสายเปย์ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะว่าแฟนคนถัดไปของคุณหรือว่า whatever เนาะ บางคนเนี่ยอาจจะอยากได้แฟนสายเปย์นะคะ ช่วงนี้ก็จะเจอคำถามประมาณนี้ค่อนข้างบ่อยจากทางบ้านนะคะจะได้แฟนสายเปย์หรือเปล่าคะพี่ควีนเขาเปย์ไหมอะไรอย่างงี้ ถ้าเปย์หนูเอาเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเจอประมาณนี้ค่อนข้างบ่อยนะ วันนี้ก็เลยมาทำ Pick a Card ดีกว่าเพราะไม่เคยทำเลยนะคะว่า คุณจะได้แฟนสายเปย์หรือเปล่านะก็ สวดมนต์นะคะสวดมนต์มูไว้นะคะ ตั้งจิตดีๆนะ ขอให้คำตอบออกมาปังปุริเย่นะคะ แต่อย่าลืมค่ะ general reading นะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ วันนี้มีไพ่อยู่ทั้งหมด 4 กองให้กับทุกคนเลือกค่ะ ซึ่งเป็นการเลือกอย่างรวดเร็วนะคะ และเป็นการพูดไปแบบไวๆนิดนึง เพราะมันคือ quick pick a card นะคะ เราจะพูดกันว่าคุณจะได้แฟนสายเปย์ไหมหรือว่าไม่ได้อะถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องไปเพิ่มแต้มบุญนิดนึงนะคะ ให้มีบุญมีวาสนาเนาะ จะได้แบบ lucky โชคดีได้แฟนสายเปย์นะคะ แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ ถ้าว่าเขาไม่เปย์เรา เราก็เปย์เขาอยู่ดีหรือเปล่า <laughs> แซวนะคะนะในที่สุดแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือการพึ่งพาตัวเองนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถพึ่งพาคนอื่นได้ตลอดไปนะคะเราก็ต้องแบบ เขาเรียกนะเป็นสาย strong ไว้ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากนะ ในกรณีที่คนได้คำตอบออกมาแล้วรู้สึกแบบจึ้งนิดนึงนะคะอ่ะไปดูกันนะคะว่าสี่กองนั้นมีอะไรบ้างค่ะ กองที่1นะคะคือกรกรูเดินนะคะกรกรูเดินค่ะ กองที่2นะคะกรกูเดินเช่นกันนะคะ แต่คนละท่านะคะ กองที่3ค่ะโกกูไม่ได้เดินค่ะ แต่โกกูแหงนมองนะคะ และกองที่ 4 นะคะ โกกูเดินเหมือนกับกองที่ 1 และ 2 นะคะ แต่น้องทำหน้าเออเออ <laughs> น้องจึ้งจึ้งนิดนึงนะคะ เหมือนน้องงงๆแบบนี่ฉันอยู่ในโลกไหนนะคะ เธออยู่ในโลกกาแล็กซี่นี้ เธอเป็นเอเลี่ยนที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่ อ่ะ ถ้างั้นนะคะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ I do appreciate a lot. ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับน้องครัวกูในอาณาจักรเบบี้โยดาด้วยนะคะ ยังไม่ทันได้จับเลยน้องหัวเราะแล้วนะอ่ะถือว่าเป็นค่าแรงค่าใช้แรงงานเด็กให้ควีนด้วยละกันค่ะ So if you are ready เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าคุณจะได้แฟนสายเปย์หรือเปล่า Let's get started ค่ะ
Like that Shakespeare would have wrote it, yeah. Romeo, I wish I could have met you. Romeo, I wish that I could text you. I bet you would help me, tell me what would Juliet do? She'd keep on looking till she found the one. Like Romeo, Romeo, where art thou? Romeo, Romeo, I want my Romeo, Romeo. Yeah, I want something classic, but all these boys are tragic. Romeo.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโกรครูเดินนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรตัวเล็ก ว่าอะไร คุณจะได้แฟนสายเปย์ไหมนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตื่นเต้นจังเลยนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The Empress นะคะ The Moon ค่ะ แล้วก็ Knight of Cups นะคะ อย่างที่บอกค่ะ วันนี้เราจะ Quick Pick a Card นะคะ เพราะงั้นเราจะไปกันเร็วนิดนึงนะคะ แฟนที่คุณจะได้นะคะควีนไม่แน่ใจว่าเปย์หนักมากหรือเปล่า แต่ว่าเขากลัวเมียมากเลยนะคะ <laughs> คือสิ่งที่ควีนจะบอกค่ะ เขาจะคลั่งรักเมีย เขาจะกลัวเมียนะคะ เขาจะแบบว่ารักเมียคนเดียวนะคะ เทิดทูนบูชาคุณนะคะ อยู่ แบบบนหิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบอยากได้อะไรจะจัดหามาให้นะคะ ไม่ได้เปย์แค่เงินนะ แต่คิดว่าสิ่งของนะ อยากได้ดวงดาวใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวซื้อดวงดาวมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากได้อะไรเขาจะจัดหามาให้ถ้าไม่เกินความสามารถของเขานะคะ เขาจะรักคุณ เขาจะคลั่งรักมาก เขาจะแบบ พร้อมดูแลคุณ เพราะว่าคุณเปรียบเสมือนคู่ชีวิตของเขา หรือคุณอาจจะเป็นแม่ของลูกของเขาในอนาคตเนี่ยเขาดูอยากได้คุณมากเลยนะ คนคนนี้ค่ะ แฟนในอนาคตของคุณนะ เขาจะหน้าตาดีด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ เขาก็จะมีดอกไม้มาเซอร์ไพรส์นะคะ เขาจะชอบมีแบบอะไรมาทำให้คุณรู้สึกดี จะซื้อเครื่องสำอางให้หรือว่าจิวเวลรี่ให้ในสิ่งที่คุณรู้สึกได้นะคะ เสื้อผ้าอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้เปย์เป็นเงิน ควีนว่าน่าจะเปย์เป็นสิ่งของ และจะเป็นสิ่งของที่เป็นสิ่งของผู้หญิง หรือว่าสิ่งของที่มีราคา สิ่งของที่เป็นพวกแบรนด์เนมนะคะ ของที่มันหรูหราหมาเห่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเขาอาจจะเล็งชาแนลให้คุณอยู่ก็ได้ในตอนนี้นะคะ ถ้าคุณได้เขาเป็นแฟนนะ ถ้าเขามีเงินมากพอเขาจะซื้อชาแนลให้คุณได้โดยไม่เครียดนะคะ แต่ถ้าหากว่าเขายังไม่มีเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ย แบบ ชาแนลมันแพงไงเธอกระเป๋าใบหนึ่ง 4-5 แสน เขาก็อาจจะแบบใช้เวลาเก็บเงินนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อซื้อมาให้คุณนะคะ เขาก็ดูอยากให้คุณมีความสุขนะคะ เขาจะเปย์เป็นสิ่งของนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ ดอกกุหลาบ เขาเป็นคนโรแมนติกค่ะ และควีนก็รู้สึกว่า คนของคุณนะคะ หมายถึงว่าแฟนในอนาคตนะคะ ที่คุณจะได้อะนะ เขาพร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ยิ้มได้นะคะ ควีนรู้สึกว่าในเทศกาลสำคัญต่างๆนะคะ เขาอาจจะมีการแบบเซอร์ไพรส์คุณหรือว่าเอาใจคุณนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลแบบ วันวาเลนไทน์อะปกติทั่วไปใช่ป่ะวันปีใหม่ไทยอะไรอย่างเงี้ย วันปีใหม่เฉยๆ วันตรุษจีน วันแม่ วันพ่ออะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบวันแม่วันพ่ออาจจะมีของฝากไปให้แบบพ่อแม่คุณด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูค่อนข้างแคร์คุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ แคร์ภาพลักษณ์ ที่คุณมองเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควีนมองว่าเปย์นะควีนมองว่าเปย์แต่เปย์เป็นรูปแบบของสิ่งของ แล้วก็เทิดทูนคุณบูชาคุณคลั่งรักคุณนั่นเองนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนได้แฟนสายเปย์อย่างที่ไพ่ขึ้นมานะคะ จงเป็นที่รักของเขาเสมอนะคะนะน่ารักกรุบค่ะ May the force be with you all นะคะ จะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะใครก็ตามที่เลือกน้องโกรกูเดินนะคะแต่เดินคนละท่าค่ะนี่คือการอ่านของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาไฟล์เจ้ากันดีกว่าว่าคุณจะได้แฟนสายเปย์หรือเปล่าใช่ไหมโกรกู ตื่นเต้นมากเลยนะคะโอ้โหกองที่แล้ว River นะคะกองนี้เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะอยากพลิกตัวตนนะใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะสามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ตารางนี้ค่ะนอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะเพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะก็มาปรึกษากันได้นะคะยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ Six of Cups นะคะ Ten of Cups ค่ะ Ten of Swords นะคะ บางคนอาจจะได้แฟนเป็นหมอหรือคนที่ทำงานในโรงพยาบาลนะคะแฟนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการขายประกันอะไรเงี้ยค่ะ เท่าที่ควีนสัมผัสได้นะคะเขาอาจจะไม่ใช่สายเปย์แบบเปเวอร์ แบบเหมือนคนกองที่หนึ่งกองที่หนึ่งคือเปย์แม่งทุกสถานการณ์ทุกเทศกาลจ่ายให้ตลอดกองนี้มันจะเป็นแนวเหมือนกับแบบว่าให้ได้เป็นบางครั้งบางคราวอะไรเงี้ยค่ะขึ้นอยู่กับสภาพคล่องทางการเงินในช่วงนั้นนะคะออกแนวเหมือนเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมได้แต่ถ้าซื้อของใหญ่ๆหรือแบบบ้านรถอะไรอย่างเงี้ย ดูก่อนอาจจะต้องซื้อในเทศกาลที่สำคัญจริงๆอย่างกองที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเปเร่ราดนะคะได้เลยค่ะให้เนื่องในวันจันทร์ให้เนื่องในวันอังคารอะไรเงี้ยกองนี้จะเป็นเหมือนแบบต้องเป็นเทศกาลสำคัญจริงๆเช่นวันเกิดอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าวันปีใหม่ วันแห่งความรักก็ยังพอกรุบกริบอยู่นะคะมันเหมือนกว่าเขาจะใช้เงินแต่ละทีเขาดูเครียดในเรื่องของการเงินนิดนึงนะแต่ว่าเขาก็ดูอยากทำให้คุณมีความสุขค่ะแต่ที่แน่ๆที่คุณสัมผัสได้นะเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วก็รักครอบครัวมากๆเลยนะคะเขาพร้อมที่จะทำให้ครอบครัวของเขามีความสุข และเขาก็พร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุขถ้าว่าคุณกลายเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยค่ะกับคือถ้าแค่เป็นแฟนแล้วนะก็คือถือว่าเป็นคนในครอบครัวแหละก็จะทำให้คุณยิ้มได้มีความสุขนะคะ จะเน้นการ spend time ร่วมกันมากกว่าที่จะให้เป็นเงิน หรือว่าให้เป็นสิ่งของอะไรเงี้ยจะให้เป็นในเชิงแง่ของความรู้สึกหรือว่ากิจกรรมที่ทำอะไรเงี้ยค่ะการสบตา การจับมืออะไรเงี้ยถ้าเป็นเงินเลยเนี่ยควีนว่าต้องแต่งงานกันถ้าแต่งงานกันเนี่ยคนเนี้ยจะยกเงินให้เมีย คนนี้จะยกเงินให้ภรรยาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะ แต่ถ้ายังแบบเป็นแค่แฟนอยู่ก็คือแบบ ให้ได้แต่ไม่สามารถให้ได้เยอะมากขึ้นอยู่กับสภาพคล่องทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแบบเราต้องแต่งงานกันก่อนถึงจะยกเงินทั้งหมดให้อะไรเงี้ยแต่ก็แอบมี เมมเอาไว้นิดนึงอะไรเงี้ยซ่อนตามตู้ ซ่อนตามแบบซอกรถอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบสไตล์เขาอะไรเงี้ยอันนี้แซวนะแต่เอาจริงๆถ้าถามว่าคุณจะได้แฟนสายเปย์ไหมควีนว่าถ้าเปย์ในเรื่องของความรู้สึกอะค่ะในเรื่องของจิตใจในเรื่องของการทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณรู้สึกราวกับอยู่บ้านเนี่ยคนนี้สามารถให้ได้นะคะแต่ถ้าจะให้เป็นเงินเป็นทองเลยหรือว่าซื้อของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยจะต้องนิดนึงนะจะต้องแบบ ดูสภาพคล่องทางการเงินของเขาถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ติดขัดเรื่องเงินอะไรเขาก็ซื้อให้คุณได้นะคะเขาก็ให้คุณได้นะช่วยเหลือคุณได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าหากว่าคุณตกอยู่ในที่นั่งลำบากอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ค่อนข้างแน่ใจว่าเขาจะช่วยเหลือคุณนะคะแต่มันต้องลำบากจริงๆเพราะเขาเองก็อาจจะอยู่ในสภาพที่ลำบากแต่ไม่ได้พูดให้คุณฟังอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันลุกอะไรอย่างงี้นะคะนะหมายถึง แฟนคนถัดไปที่คุณจะได้เป็นนะจะเป็น character ประมาณนี้นะคะในเรื่องของการแบบเปย์ค่ะก็จะเป็นการเปย์ให้ทางจิตใจการทำให้หัวใจของคุณนุ่มฟูนะคะการเป็นที่พึ่งของคุณในยามที่ยากลำบากนะคะการให้กำลังใจคุณให้คำปรึกษาคุณที่ดีด้านเนี่ยเปย์ได้อย่างเต็มที่แต่ถ้าเป็นสิ่งของเงินทองเนี่ย อาจจะต้องเป็นภรรยาเขาก่อน <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะจะต้องแบบว่าแต่งงานกันอะไรเงี้ยก็จะยกเงินทั้งหมดให้แล้วก็เมมเงินไว้บางส่วนเก็บเอาไว้ <laughs> อะไรอย่างนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นดวงพวกนี้ดูขำๆไว้นะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะคะก็ถ้ารู้สึกว่ายังไม่พอใจตรงจุดนี้มูค่ะทำบุญเยอะๆนะคะอธิษฐานนะ พึ่งพาตัวเองไว้ก่อนละกันถ้าแบบนี้ก็โอเคเราก็พึ่งพาตัวเองเราช่วยเหลือกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันเปย์เธอบ้างเธอเปย์ฉันบ้างอย่างเงี้ยสลับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ May the force be with you all นะคะจะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เรียกกองที่3นะคะใครก็ตามที่เรียกน้องครู แหงนมองนะคะออนค่ะนี่คือการอ่านของคุณนะคะเดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไร คุณจะได้แฟนสายเปย์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูเนี่ยต้องบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าว่าวันนี้คำตอบที่ฟังรู้สึกจะไม่โดนใจเนี่ยนะ ไปสะสมแต้มบุญเอานะคะ อธิษฐานเอา ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ดวงเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ และฟังคำๆไว้นะคุณอ่ะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัว มีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดี หรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ตารางนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ มาเดี๋ยวดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ Three of Pentacles ค่ะ Five of Pentacles ค่ะ <laughs> Three of Swords ค่ะ ไม่น่าเป็นสายเปย์น่าจะเป็นสายอเมริกันแชร์นะคะ น่าจะเป็นแนวแบบว่าแชร์กันมากกว่าสลับสลับกันออก อาจจะมีในช่วงเดทแรกออกให้ แต่ว่าพอนานๆครั้งเข้าไปมากขึ้นก็ต้องแชร์กันแหละ เพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวเงินหมดนะคะ คือเหมือนคนเนี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นใครอะนะ ใช่คนที่คุณดีลอยู่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่อาจจะยังไม่ได้มีสภาพคล่องทางการเงินที่สามารถเปย์ได้เรี่ยราดเหมือนกองที่หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะยังไม่สามารถทำได้ขนาดนั้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากเปย์นะ ถ้าเขามีสภาพทางการเงินที่ดีมากขึ้น เขาก็อยากจะทำให้คุณมีความสุขนะ แต่ทีนี้เนี่ยมันเหมือนแบบมันคุณดูไพ่คุณก็รู้อ่ะ หมายถึงว่าคุณดูสีหน้าไพ่ดิอ่ะเดี๋ยวดูทีดูสิอ่ะให้ดูเลย เดี๋ยวจะมาว่าควีนว่าทำไมชั้นหนึ่งไม่ได้แฟนสายเปย์เธอดู ไม่ต้องอ่านไพ่เป็นคือดูจาก energy ตรงนี้ก็รู้ใช่ป่ะว่ามันน่าจะยังไม่ได้คนที่เป็นสายเปย์เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ค่อยมีเงินมากนักเท่าไหร่ หรืออาจจะยังติดขัดเรื่องของการเงิน หรือไปเจอเขาในตอนที่ติดขัดการเงินอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนดูแลตัวเองยังไม่รอดเลยอะจะไปดูแลคนอื่นได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เว้ย คือเวลาเขาเจอคุณเนี่ยเขาอาจจะรวยขึ้นก็ได้ หมายถึงว่าดวงคุณทำให้ดวงเขารวยก็ได้อะไรเงี้ยนึกออกปะเออ อันนี้ก็ต้องขึ้นเป็นคนๆไปอะไรเงี้ยค่ะ ว่าเป็นยังไง แต่ทีเนี้ย ถ้าคนในคำทำนายคือใครก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ใช่คนของคุณหรือเปล่าหรือแบบตัวตนที่มองไม่เห็นหรืออะไรก็ไม่รู้นะ เออมันก็ดูอยากเปย์อยากทำให้คุณยิ้มได้ อยากทำให้คุณ happy แต่ก็คือยังไม่พร้อมแชร์กันไปก่อนได้ไหมอะไรอย่างงี้ เออแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งอันนี้อีกแบบหนึ่งก็คือ ตอนเดทอะนะแบบหน้าใหญ่อะแบบอยากโชว์ให้รู้ว่าเนี่ยฉันพร้อมเปย์นะฉันพร้อมแบบ support เธอนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆ ก็คือจ่ายเงินไปแล้ว แล้วก็มานั่งเครียดทีหลังรู้สึกว่าเงินที่เสียไปนั้นแบบมันเป็นมูลค่าที่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเงินอาจจะไม่ได้เยอะมากอาจจะแค่1,000-2,000แต่มันก็แบบมันก็จะเยอะมากสำหรับเขาก็ได้อะไรเงี้ยในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ที่เป็นโควิดแบบเนี้ยค่ะนะคะ ก็ทำให้เขามันแบบรู้สึกเครียดในเรื่องเงินทีหลังอะไรเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างเครียดในเรื่องเงินง่ายมากๆเพราะงั้นเนี่ยกว่าจะใช้เงินแต่ละทีนะบางทีแกล้งทำเป็นจ่ายออกไปก่อนแต่สุดท้ายก็มานั่งเครียดทีเดียวมานั่งเศร้ามานั่งนั่งคิดมากหรืออย่างเงี้ยหรือแบบมีเป็นคนมีเงินอยู่แล้วแต่พอจะจ่ายเงินออกไปโอ้เครียดจ่ายเงินออกไปเงินออกในบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเครียดอีกอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นแนวโน้มประมาณนี้นะอ่ะก็ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคก็ทิ้งมันไปค่ะมันก็แค่จะ reading นะอย่าไป take it too seriously นะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ Don't take it too seriously นะคะ May the force be with you all นะคะ ถ้ารู้สึกไม่โอเคบอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่า ทำบุญเยอะๆอธิษฐานอะไรเงี้ยค่ะ ก็พึ่งพาตัวเองไปก่อนละกันถ้าต้องเจอคนประมาณนี้นะกลัวคุณจะไปเปย์เขามากกว่านี่สิบางคนมีเลข5225อยู่ในเบอร์ด้วยอ่ะไปดีกว่า May the force be with you all ค่ะจะ have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่4นะคะใครก็ตามที่เลือกน้องโกรครูเดินเหมือนกันนะคะแต่เดินแบบนิดนึงนะคะนี่คือการอ่านของคุณค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคุณจะได้แฟนสายเปย์หรือเปล่านะคะมา find out กันดีกว่านะถ้าวันนี้คำตอบที่คุณฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคนะคะ just leave it here ทิ้งมันไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ไปทำบุญอธิษฐานมาเยอะๆนะมันก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ พึ่งพาตัวเองดีที่สุดค่ะดีกว่าไปรอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือว่าพึ่งพาคนอื่นนะเพราะถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาอะไรเงี้ยคุณช่วยเหลือตัวเองไม่เป็นคุณก็จะอยู่บนโลกนี้ไม่ได้นึกออกปะคุณต้องพยายามด้วยตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะอ่ะมาเดี๋ยวดูกันเลยนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดี หรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one เลยก็คือ Ace of Swords Nine of Cups Two of Swords ค่ะ อยากได้อะไรขอให้บอก ถ้าไม่เกินขีดจำกัดความสามารถก็จะจัดหามาให้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ ควีนว่าก็เปย์อยู่ระดับหนึ่งนะ เปย์ บอกไปเลยอยากได้อะไรบอกให้เดี๋ยวโอนเงินให้เลย <laughs> ซื้อให้ไม่ได้เดี๋ยวโอนเงินให้ไปซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูเป็นสายเอาใจแฟน สายรักแฟน สายไม่อยากขัดใจแฟนนะคะ สายเกรง สายเกรง แต่ว่าไม่ถึงขนาดกลัวเมียแบบกองที่หนึ่ง <laughs> เป็นแบบสายเกรงเกรงอยากทำให้คุณยิ้มได้ อยากทำให้คุณมีความสุข ถ้ามีตังก็คืออยากได้อะไรก็บอกมาเลยเดี๋ยวซื้อให้นะคะ อะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความสุขค่ะ และควีนรู้สึกว่าทั้งคุณและเขานะคะ เขาคือใครก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่ก็ได้ แต่อีตาเนี่ยนะชอบกินค่ะ เพราะงั้นเนี่ยจะพากันไปกินบุฟเฟ่ไปกินชาบู ไปกินหมูกระทะนะ จัดไปเลยไปกินด้วยกันเนี่ยแหละ และเหมือนกับว่าเวลาที่ไปกินอาหารด้วยกันนะคะอีตาเนี่ยจะออกเงินให้จะเปย์ก็จะเปย์ในเรื่องของอาหารการกินนะคะ อะไรที่ทำให้คุณยิ้มแฉ่งนะคะ หรือเขาเห็นอะไรแล้วเขานึกได้เขาก็จะแบบ มาหาคุณส่งให้คุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อให้คุณ และบางคนในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าจะพัวพันกับคนในโลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เติมเกมให้อะไรอย่างเงี้ย อ๋ออยากเล่นเกมนี้ใช่ไหมที่รักอ่ะเดี๋ยวผมเติมให้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักค่ะน่ารักบางคนอาจจะแบบว่าเดทกับชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยพร้อมเปย์เดี๋ยวมาเจอคุณใช่ปะก็จะแบบเปย์ให้ทุกอย่างที่คุณต้องการที่คุณปรารถนานะคะ อยากได้อะไรขอให้บอก ถ้าไม่บอกพ่อก็ไม่รู้ว่าเธออยากได้อะไรนะคะ รับบทเป็น daddy หนึ่งนะสำหรับ คนของ กองเนี่ย <laughs> คนที่คุณจะได้เป็นแฟนนะแฟนในอนาคตอะ แฟนของคุณจะได้แฟนสายเปย์ไหมได้ค่ะ คุณจะได้แฟนสายเปย์นะคะ อยากได้อะไรขอให้บอกเขาจะเป็น daddy ให้คุณเองนะคะ จะจัดให้คุณทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะคะ ขอแค่คุณมีความสุขนะคะ และถ้าเป็นของกินด้วยนะ ก็ willing มากๆที่จะจัดให้นะ พากันไปกินนะ พาไปเลย ขยันทัวร์ของกินนะ รับรองอร่อยเวอร์นะคะ ก็ อิ่มหนำสำราญจิตใจนะคะ ถือว่าเป็นสายเปย์ที่น่ารักนะคะ ขอแค่บอกเขาอยากได้อะไรบอกอยากได้เงินบอก ให้เป็นเงินได้ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวส่งเงินให้รายเดือนอาจจะไปอะไรเงี้ยก็แค่บอกอะ just talk just let him know แค่บอกให้เขารู้ แค่บอกให้เขารู้ เพราะถ้าไม่บอกเขาไม่รู้ว่าคุณอยากได้อะไร แต่เขาก็มีความคิดที่จะเปย์อย่างอื่นให้ แต่เขาไม่รู้ว่าคุณอยากได้อะไรไง คุณก็แค่บอกในสิ่งคุณอยากได้เขาก็จะได้จัดให้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ congratulation ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไป การพึ่งพาตัวเองดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตของคุณละกันนะอะถ้าเขาเปย์ให้คุณคุณก็เปย์เขาด้วยละกันจะได้เสมอกันนะคะ จะได้ถือว่าแชร์กันไปนะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ May the force be with you all นะคะ Have a good day have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.